โอ้สาธุ
อ่ะ ตอนนี้ขออนุโมทนาแล้วก็
เสียลูกหมด ทำมาซะดี
ขอเจริญพร
ไม่จักรยานไม่ตัว
คุณพ่ออเนกแล้วก็น้องออมนะ เปิดร้านใหม่ ก็ต้องขอแสดงความยินดีจ้ะอ่ะ ฉันขอปรบมือให้ กับทางไกลที่เธอก้าว ขอชื่นชมทุกเรื่องราว ทุกครั้งคราวที่ผ่านมา ขอแสดงความยินดีทั้งวันนี้และวันหน้า ความสำเร็จที่ได้มาด้วยคุณค่าของเธอเอง ขอแสดงความชื่นชม แม้เคยล้มถูกข่มเหง แต่ทุกครั้งลุกขึ้นเอง ไม่เคยเกรงต่อสิ่งใด ฉันเห็นเธออดทน ฉันเห็นเธออดทน ไม่สับสนและหวั่นไหว และฉันรู้เธอตั้งใจ จึงทำให้เธอได้ดี ก็ขอบคุณในน้ำใจที่ดูแลต้อนรับพระภิกษุสงฆ์อย่างดีเลิศนะ ขอแสดงความยินดีกับน้องออมพ่ออเนกที่ได้เปิดร้านกาแฟ Hidden sweet ใช่ไหม ก็ <laughs> ภาษาอังกฤษนะไม่ค่อยเก่ง <laughs> ก็ เคยมึนๆทึมๆ แล้วก็ มันก็บอกลักษณะชีวิตไว้เลยว่าจะทำอะไรเราก็ต้องใช้ความรู้นะ ซีซั่นแปลว่าอะไร แปลว่าฤดูกาลเนี่ย <laughs> เคยแปล sea คำ sun คำ <laughs> sea sun คือลูกชายทะเล <laughs> โยมคิดดูแล้วกันว่ามันไปไหนอ่ะ การทำอะไรนะ ความรู้มันก็เลยเป็นเรื่องสำคัญเนี่ย เอาแค่ที่หลวงพี่ยกตัวอย่างอ่ะ ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษ ถ้าย้อนกลับไปตั้งใจเรียนได้ก็อยากทำแบบเนี้ย วันนี้เราเปิดร้านกาแฟเนี่ย หลวงพี่อยากถามทุกคนนะ โดยเฉพาะน้องออมเนี่ย เนี่ยตอนนี้จะเป็นช่วงที่เป็นบุญที่สุดของเรานะ การให้ทาน การที่จะ ประเคนสิ่งประณีตอะไรให้กับพระสงฆ์เนี่ย มันก็เป็นการเสียสละวัตถุสิ่งของนะ แต่สิ่งสำคัญที่เราต้องยกระดับบุญอีกก็คือเรื่องใจ ใจที่จะต้องผ่องใสเบิกบาน ใจสู้เข้มแข็งนะ วันนี้เปิดเป็นวันแรกวะ หรือเปิดมาแล้ว เปิดมาบ้างแล้วนะ ใจสู้หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวจะต้องไปต่ออีกเนี่ย เรื่องใจสำคัญก็ทานเนาะ เรื่องสมาธิ เรื่องความแน่วแน่ เรื่องความอดทน แล้วก็สุดท้ายเนี่ย ด้วยความรู้ด้วยปัญญาเนี่ย พระอาจารย์ก็อยากจะมาฝาก เพราะมันเป็นบุญที่สุด พระอาจารย์เคยไม่มีปัญญา เคยขาดความรู้ แล้วก็เรียกว่าแทบจะ ล้มสลายกับชีวิตแล้วก็พังทลายเลยแหละ มัน มันผิดรูปผิดแบบผิดทาง แล้วมันก็ดำเนินอะไรต่างๆที่ได้รับความเจ็บปวดความทุกข์ทรมานนั่นแหละ ชีวิตพระพอได้มารู้จักธรรมะ ก็ให้เราเดินถูก เดินตรง เดิน ให้มันได้แนวทางที่จะได้พบเจอความเจริญและความสุข แค่นี้เอง หลวงพี่เห็นคนเปิดร้านกาแฟเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าสุดยอด เพราะอะไร ร้านกาแฟมีเยอะมากทั่วโลกเนาะ สิ่งที่เป็นร้านกาแฟสิ่งที่ทุกคนกล้าเปิดเนี่ย วันนี้ก็คิดถึงหลักธรรมหมวดหนึ่งนะเดี๋ยวให้น้องออมลองคิด โยมลองคิดดิว่ากาแฟรสชาติเหมือนกันทั่วโลกไหมหลวงพี่ลองถามทุกคนดู เราสั่งกาแฟเนี่ย หลวงพี่เชื่อว่าไปทั่วประเทศรสชาติกาแฟ เหมือนเหมือนกันไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่อะไรคือสิ่งที่ต่างกันของร้านกาแฟอันนี้เราลองนึกภาพก่อนนะ เราทำร้านกาแฟอะไรที่ทำให้มันต่างจาก จากคนอื่นนะแล้วเขามาร้านกาแฟเนี่ยถามว่าเฮ้ยกาแฟชงเองก็ได้มั้งนะบางคนเฮ้ยซื้อที่ไหนมันก็เหมือนกันแหละรสชาติราคามันอาจจะไม่ต่างกัน ทำไมร้านกาแฟเปิดเยอะ <laughs> เปิดเยอะไม่พอมันก็ปิดไปเยอะ <laughs> อ้าวสิ่งที่ต่างกันสิ่งที่ร้านกาแฟอยู่ได้คืออะไรครับ นี่หนูต้องตอบตัวนี้โจทย์นี้ให้ได้เลยนะ สิ่งที่ต่างกันของร้านกาแฟคือบรรยากาศในร้าน เพราะว่าบางร้านมัน มันไม่น่าเข้าไปเลยบางร้านเราเข้าไปแล้วเราก็อยากรีบออกนะครับทำยังไงให้บรรยากาศของร้านเราเนี่ยรู้สึกว่ามันต่างจากที่อื่นอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่เลยนะ ลูกค้าไปธนาคาร ก็เป็นคุณลุงคนนึงนะ เขาเข้าไปเขาก็ก็เงอะก็เงินเงอะเงอะงะงะไปรับบัตรคิวก่อนเพื่อที่จะไปติดต่อธนาคารที่เคาน์เตอร์ พอถึงคิวแกแกยืนรอ แกก็ยื่นบัตรคิวไปแล้วก็บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าขอเบิกตังค์ร้อยหนึ่ง อะไรลุงตังค์ร้อยหนึ่งมาเบิกอะไรตรงนี้ทำไมไม่ใช้ เอ ที เอ็ม ตวาดก่อนเลยอันดับแรกคุณลุงก็ลุงลุงใช้ไม่เป็นหรอก เอ ที เอ็ม ลุงก็ไม่เคยเปิด โอ้ยเดี๋ยวนี้มันยุคไหนแล้วลุงร้อยเดียวมันเสียเวลาหนู เนี่ยเขาก็ใช้ เอ ที เอ็ม เขาก็กดผ่านตู้ทั้งนั้นแหละ อ้าว แล้วแล้วลุงต้องเบิกเท่าไหร่ล่ะถึงจะไม่เสียเวลาหนู ยอมนึกภาพนะว่าคุณลุงคนนี้ก็งงๆ ก็ต้องเบิกเยอะๆแหละ โดนตวาดอ่ะงั้นท่านก็เลยบอกว่า งั้นลุงเบิกล้านหนึ่ง <laughs> ลุงก็ยื่นสมุดบัญชีไปให้แต่ในบัญชีโยมเนี่ยในบัญชีลุงคนนี้มีเงินต้องบอกว่าหลายหลายล้านมากอะเกือบร้อยล้าน พนักงานคนนี้ก็สั้นไปเลย นี่หลวงพี่จบเรื่องนี้ไว้ก่อนนะหนูลองมองภาพที่ว่าทุกวันนี้ หลวงพี่เองก็เคยเป็นนะลูกค้าเล็กๆเราเหมือนเป็นคนตัวเล็กๆที่ใครก็ไม่ได้สนใจ เคยไปกินข้าวหมูแดงเคยอยู่ในเพิงร้านเล็กๆนะจนเขามีคนมากินเยอะร้านเขาใหญ่ขึ้น พอเราไปนี้เราเหมือนเป็น เงาอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ขอสั่งได้ไหมครับ รอก่อน <laughs> นี่แค่สั่งนะ ยังไม่ต้องหวังว่าจะกิน แค่สั่งอะไรโดนแต่ว่าจะโดนกินหัวละ คนก็เยอะหน้าตาผู้คนในร้านมันดูเครียดดูหงุดหงิดดูอลหม่านไปหมด พอถึงคิวที่สั่งเราสั่งปุ๊บเราก็นั่งรอเป็นอากาศไปเลย ไม่มีใครสนใจเราเลย เราก็อยากรีบกินและรีบกลับ อุตส่าห์เดินทางนั่งแท็กซี่ อุตส่าห์คิดถึงบรรยากาศเก่าๆจะมาอุดหนุนเนี่ย ครั้งเดียวเราก็ไม่อยากไป โยมคิดดูว่าถ้าลูกค้าในธนาคารคนเดียวอ่ะ รู้สึกไม่ดีนะ ทอนตังค์ มันไม่ใช่คนเดียว ถ้าเขารู้สึกไม่เชื่อมั่นไม่ศรัทธากับร้านกับธนาคารเนี้ย รวมกันถอนเงินออกจากแบงก์หมด แบงก์อยู่ไม่ได้นะ เราเป็นลูกค้าเล็กๆไหมบางทีเรายังโดนเขาจะกินหัวเอาไปติดต่อราชการบางทีเราแทบจะแบบตัวรีบเล็ก บางทีชีวิตเนี่ยหลวงพี่เป็นคนเล็กๆหลวงพี่ไม่ค่อยได้รับการดูแลเอาใจใส่หรือเราอาจจะเป็นลูกค้าที่ไม่ได้ไฮโซไม่ได้หรูหราไม่ได้มีเงินมีทอง คุณลุงคนเนี้ยกลับกลายเป็นว่า ธนาคารต้องนับตังค์หนึ่งล้านใส่ซองให้แก แกรับซองเงินมา <laughs> แกก็ยืนยิ้มหัวเราะนะ นับตังค์เล่นนับไปนับมา แกก็ชักมาร้อยหนึ่ง ที่เหลือฝากเหมือนเดิม อันนี้ก็คงจะเป็นนิทานเป็นเรื่องเล่าแต่เราได้ข้อคิดอะไรบ้างในวันนี้ เราทำงานเนี่ยเราไม่อยากจะให้เห็นความสำคัญของลูกค้าทุกคนนะ ร้านกาแฟมันต่างกันคืออะไรครับ บรรยากาศในร้าน บางร้านกาแฟเขาไม่ได้ขายกาแฟนะ แต่เขาขายความเป็นกันเอง ขายที่ประชุม เขามีที่นั่งที่พักที่ค้นคว้ามีอินเทอร์เน็ตให้ฟรี บางร้านเนี่ยกลับกลายเป็นว่าได้มาถ่ายรูปได้มา ทานเค้กเห็นไหมที่มันมากกว่ากาแฟ มันมีอะไรที่เหนือกาแฟมีอาหารการกิน มีบรรยากาศที่ดี มีมิตรภาพ มีไมตรี มีเสียงเพลง มีความเย็น อะไรที่มันไม่เหมือนกันที่ร้านกาแฟเนี่ยต้องคิดให้เยอะๆหลวงพี่เรียนการตลาดสมัยก่อนเขาบอกว่าต้องมี สี่ พี นะลูกคุณรู้ไหมมีอะไรบ้าง Product Place Price Promotion นะ Product จิบเข้าไปคำทุย กาแฟร้านเราคำแรกเราก็ถุยทิ้งนี่มันไม่ผ่านละ อาหารเรากินไปคำมันไม่ได้เรื่องอ่ะ มันมัน product มันสู้เขาไม่ได้ รสชาติไม่ดีนี่เราก็ต้องคิดความสะอาดใช่ไหมรูปลักษณ์แม้กระทั่งเนี่ยแบรนด์สลากแก้ว มันมีความ create ไปหมด บางร้านเนี่ยหลวงพี่ยังไม่ทันได้อาหารเมนูนะ แต่เขาเขียนซีรีส์เรื่องราวเป็น story เลยเนี่ยปลาตัวนี้เป็นปลาอะไรจับมาจากที่ไหนนะวะต้องมาฝานต้องมาแล่ต้องมาอบต้องมาทำยังไง ยังไม่ทันได้กินนะมันน้ำลายไหลละ จริงๆ มันเป็นอย่างนั้น ทุกวันนี้มันมันไม่ได้ขายแค่อาหาร แต่มันขายเรื่องราวอีก Product ของเรามีอะไรที่เป็นอะไรล่ะ สัญลักษณ์ของร้าน มาที่ร้านออมต้องสั่งเงี้ย เราสร้างได้ไหม เราต้องหาจุดขายหรือเราจะต้องมี Product พิเศษอ่ะ เฮ้ยอยากสั่งอยากกินร้านเนี้ย มันคืออันเนี้ยน่ากิน อันนี้ Product นะ ก็ต้องคิดทุกวันเนี่ย ร้านอาหารร้านกาแฟเนี่ย คือมันมีรายละเอียดเยอะใช่ปะเขาบอกว่าถ้าเกลียดใครนะ คนโบราณบอกหลวงพี่หลวงพี่ไม่เชื่อนะ ถ้าถ้าเกลียดใครอ่ะแช่งให้มันทำร้านอาหาร ออมเคยได้ยินคำนี้ไหมไม่เคยได้ยินอ่ะได้ยินไว้หลวงพี่อ่ะไม่ได้แช่งออม <laughs> แต่เขาบอกว่าปวดหัวชิบหาย <laughs> มันมีเรื่องอะไรเยอะไปหมดตั้งแต่เนี่ยข้าวไม้จิ้มฟันไปถึงลานจอดรถมีปัญหาไปหมด เรื่องรู้แล้วแม่ครัวนะ เคยผัดกับข้าวกันเนี่ยสั่งอาหารกันแล้วมีอยู่วันหนึ่งอ่ะแม่ครัวยืมตะหลิวกันอ่ะเฮ้ยยืมตะหลิวอะไรอีกคนโยนตะหลิวให้อะงอนกัน แม่ครัวงอนอีกวันเขาไม่มาผัดโถเจ้าของร้านนี่ร้องไห้ลูกค้าเต็มร้าน ไม่มีแม่ครัวจะผัดไปตามคนนู้นคนนี้มาช่วยโหร้องห่มร้องไห้ ทุกทุกวันอ่ะ มันทุกทุกวันตื่นมาเนี่ย รุ่นพี่ที่รู้จักกันเรียนมหาวิทยาลัยด้วยกันน่ะก็บอกว่าหลวงพี่ใช่ไหมผมเปิดประตูเนี่ยเหมือนผมเตะก้อนหินอะไรสักสักก้อนทุกวันอ่ะ ผมเตะจนขาผมบวมแล้วผมจะทำยังไงกันมันดีกับไอ้ก้อนหินก้อนเนี่ย ผมเดินเตะมันทุกวันผมต้องเจอปัญหาอะไรทุกวันซ้ำๆซักๆก็หนึ่งก็เดินหลบมันไป <laughs> ใช่ไหมสองก็มันเดินหลบมันไม่ได้ก็หาอะไรไปคุมมันหน่อยให้มันนิ่มๆไว้เตะให้มันนิ่มๆ <laughs> ไม่ต้องเจ็บเท้ามาสามก็ทุ่มมันทิ้งอ่ะเราจะยกมันทิ้งมันบ้างหรือเปล่าใช่ปะนี่ปัญหาที่เราเกิดทุกวัน Product เดี๋ยวก็ต้องคิดอีกอะ create ทุกวันหนูหนูใช่ไหมว่าวันเนี้ยมันไม่พอแค่กาแฟ เราจะอยู่ได้ยังไงในวันหนึ่ง เรามีต้นทุนคงที่ค่าใช้จ่ายค่าไฟค่าพนักงาน วันหนึ่งเราเฉลี่ยค่าใช้จ่ายทั้งหมดมาหารดูว่าเอ๊ะเราต้องขายกี่แก้ววะเนี่ยแก้วหนึ่งราคาผลต่างกำไรกี่บาทบางวันต้องขายเจ็ดสิบแก้ว นั่งคิดเจ็ดสิบแก้วไม่ได้นี่คือมันเกาหัวแหละ นอนก็ไม่หลับแหละ มันมันกลับกลายเป็นว่าเราต้องคิดอะไรทุกวัน อ้าว Product ไม่ได้เอา Place ก่อนอันที่สองโลก Place คืออะไร คือช่องทางการจำหน่ายหลวงพี่ไม่ได้เก่งเรื่องการตลาดแต่ว่าหนูทำยังไงให้กาแฟเราไปถึงคนกินง่ายๆ ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขาก็มี Grab มี Bike Man มีคนที่เอากาแฟไปส่งหนูอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเคาะประตูบอกเขาหน่อยดิหนูเปิดร้านนะคะใช่ไหมเดี๋ยวหนูก็ต้องไปโปรโมชั่นมีใบปลิวบอกเขา กาแฟที่ร้านหนูน่ากินนะคะใช่ปะถ้าอยากทานก็โทรสั่งเดี๋ยวหนูไปส่งเงี้ยทำยังไงให้เขาเขาไม่ต้องมาร้านก็ได้แต่กาแฟไปส่งได้หนูตามหอพักหนูเคยไปเคาะประตูไปบอกไปซอดใบปลิวไหมเฮ้ยที่นี่มีร้านกาแฟมี เบเกอรี่มีไอติมอะไรต่างๆเขารู้สึกว่าเขาอยากโทรสั่งแล้วเราพร้อมไปส่ง การทำให้สินค้าเราไปถึงลูกค้าได้เร็วที่สุดและสะดวกที่สุดหรือมันง่ายที่สุดเนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่ทำให้ร้านเราอยู่ได้นะครับเพจช่องทางการจำหน่ายเดี๋ยวนี้เขาก็ต้องลงออนไลน์เนาะเขาก็ต้องทำเพจแนะนำสินค้ามี คิว อาร์ code เดี๋ยวนี้สแกนจ่ายตังค์กันอาจจะไม่ต้องใช้เงินสดก็ได้นะครับบางคนเนี่ยเขาโปรโมชั่นสิบแก้วแถมแก้วหนึ่งนะ บางครั้งเขาบริการอะไรที่ประทับใจมีของขวัญมีของที่ระลึกบางที่มีจุดถ่ายรูปอันนั้นก็ต้องไปคิดในการโปรโมชั่นนะ เรื่อง price ราคาเนี่ยหลวงพี่สอนยากเพราะว่าบางทีราคากาแฟเนี่ยมัน มันไม่ต้องกำหนดไปเวอร์วังสตาร์บัคมันแพงใช่ไหมเราก็ไม่ได้ขายราคาขนาดนั้นไม่โหดแต่บางครั้งเขากำหนดราคาให้ดูน้อยลงท้ายด้วยเลขเก้านะ พระอาจารย์ใส่เกงยีนนะให้ตัวละสามพันอยู่ในร่างพระอาจารย์เนี่ยเขาก็คิดว่าตัวละร้อยแปดสิบ เบคแคมมันใส่ตัวละร้อยแปดสิบคนก็คิดว่าเบคแคมใส่ยีนตัวละห้าพันตัวละหมื่นนะลูก ภาพลักษณ์อย่างเงี้ยหลวงพี่สร้างไม่ได้กับตัวเองเลยนะเพราะเรามันคนเล็กๆคนนี่โนเนมแต่ว่า ทำไมเขาอยากนั่งสตาร์บัคใช่ไหมครับมันขายอะไร มันขายความหรูขายความรวยขายคุณภาพที่เลิศเลิศอ่ะแล้วคนที่นั่งที่เนี่ยมันคืออ๋อพรีเมียม ฉะนั้นเรื่องราคาหลวงพี่ว่าไม่ต้องไปเหนื่อยไปหนักใจเนี่ยเรามาดูกันว่าเราอาจจะขายให้มันอยู่ได้ไม่ขาดทุนอ่ะแต่เราก็มีคุณภาพมีการบริการอะไรที่ดีหลวงพี่ไม่ได้เกี่ยงเรื่องราคาบางเรื่องนะไม่เรื่องมากด้วยมันแพงก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเราได้รับการเอาใจใส่การบริการที่ดีรสชาติก็ดีคุ้มค่าฉะนั้นเรื่องราคามันก็ต้องต้องปรับต้องคิดตลอดบางทีไอ้นี่มันแพงไอ้นี่อาจจะถูกเนี่ยมันก็ขายเป็นชุดก็ได้ใช่ไหมเฉลี่ยเฉลี่ยไปแทนที่จะสั่งกาแฟอย่างเดียวมันมีชุดอะไรที่เราจัดกิฟต์เซตอย่างเงี้ยชุดนี้เท่าไหร่ การสั่งพร้อมเพรียงกันเป็นชุดรายการอาหารหลากหลายราคามันอาจจะดูสูงแต่ว่ามันอาจจะเฉลี่ยต้นทุนกำไรทำให้มีส่วนต่างที่ทำให้เราเหลือเยอะก็ได้ก็ต้องคิดอีกนะสุดท้ายโปรโมชั่นเนี่ยเราพี่ก็อีว่าโลกเนี้ยมันเป็น เป็นโลกยุคใหม่ตำราที่เราพี่เรียนมาก็ฉีกทิ้งหมดละ เพราะอะไรมันใช้ไม่ได้การตลาดยุคโบราณ ใช่ไหมสินค้ายุคนี้ก็ต้องลงเพจลงออนไลน์บางทีนะเชิญไบร์ทวชิรวิทย์มากินได้ยินได้ปะ ไม่อยากเป็น ใครที่ขั้นกลางใช่ปะปรากฏว่าดาราบางคนมันจิบอะไรมันถืออะไร แฟนคลับก็ตามอยากจะมาอยากจะกินมันแปลกหนูเอาพระไปโปรโมทแต่หนูอาจจะขายไม่ได้นะ ใช่ไหมไอ้พระอาจารย์ถือกาแฟน้องออมไม่มีใครอยากมากินเลยอ่ะมันไม่เหมือนกับอะไรอ่ะ อะไรแน็กแฟนชั่นอย่างเงี้ยเป็นเด็กน่ารักที่คน ชอบภาพลักษณ์เขา มันแปลกเดี๋ยวนี้ต้องมีคนรีวิวมันต้องมีภาพลักษณ์ของของการบอกต่อนะวันนี้ก็นั่งคิดนั่งทำกันนะลูกอย่าท้อต้องสู้ พระเนี่ยเขาบอกว่าชีวิตเจริญก้าวหน้าด้วยวงวงล้อ เรียกว่าจักรนะวันนี้ก่อนจากกันหลวงพี่คิดว่าทำร้านกาแฟลองนึกถึงหลักธรรมที่เรียกว่าจักรเมื่อกี้เราเราคุยกัน สี่ พี ไปแล้วนะเราไปเราไปคุยแล้วจักรจักรแปลว่าล้อ ไม่ใช่กงจักรเป็นดอกบัวที่เราเห็นเป็นเครื่องมืออาวุธนะ ล้อเนี่ยมันเป็นเรื่องของการหมุนไปเคลื่อนไป เราเห็นล้อรถสมัยก่อนเขามีเกวียน เกวียนเนี่ยมันหมุนไปไหนมันก็บรรทุกของไปด้วยแต่สมัยก่อนเนี่ยเราจะได้ยินคำว่าอาณาจักร พระราชาจะเอาล้อเอาหมุนไปด้วยการบรรทุกทหารไปอาวุธไป ข้าพเจ้าจะไปแผ่อาณาจักรไงล้อที่เราหมุนไปเนี่ยมันต้องเจอ ดาบเจอมีดเจอทหารมีเลือดการแผ่อาณาจักรก็คือไปขยายอาณานิคมไปล่ายอมไหมถ้าไม่ยอมก็ลบกันแล้วก็ตายก็ต้องมีเลือดมีน้ำตา พอเรามานึกถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านแผ่ธรรมจักรนะลูกนะ ธรรมะที่แผ่ไปหมุนไปวิ่งไปเนี่ยมันก็จะมีแต่ความดีความงาม วันนี้ทำร้านกาแฟมีจักรซีหนูลองนึกภาพแรกเขาบอกว่าเลือกถิ่นที่อยู่ให้เหมาะ ปฏิรูปประเทศหนูว่าที่เนี่ยร้านกาแฟเป็นถิ่นที่เหมาะยัง ใช่ไหมครับเราจะอยู่ทำเลที่ตั้งทำร้านอะไรเนี่ยทำเลที่ตั้งมันสำคัญนะเราเป็นหัวมุมไหมบางครั้งเขาประมูลหัวมุมกันแพงมากที่ตั้งในในในห้างบางทีคนประทับใจที่มุมแรกจุดแรก เข้าง่ายออกง่ายบางทีเนี่ย ทำยังไงให้ที่ตั้งของเรามันเป็นทำเลทองเนี่ยเราจะพัฒนาอะไรต่อที่จอดรถหรือบางทีการที่เราจะได้อยู่ในพื้นที่ที่มันเข้าออกสะดวกน้ำไหลไฟสว่างอ่ะอันนี้ถิ่นที่อยู่ให้เหมาะชีวิตเจริญล่วงเอ่อจะเจริญก้าวหน้าหรือไม่เขาบอกว่าให้เลือกถิ่นที่อยู่ให้เหมาะหนูเรียนที่ไหนหนูอยากได้วิชาความรู้อะไรบางทีต้องเสาะ ไปหาที่เหมาะอ่ะ สองเสาะเสวนาคนดีทำร้านกาแฟเนี่ยหนูอยู่ตัวคนเดียวไม่ได้ต้องมี connection หนังสือตำราค้นคว้าผู้รู้คนเก่งต้องถามต้องตอบ ต้องเข้าไปแสวงหาความรู้หลวงพี่อยากบวชหลวงพี่หาวัดญาณเวศหลวงพี่เป็นคนเมืองกาญรู้ว่าพระอาจารย์ที่วัดญาณเวศเป็นพระอาจารย์ที่เก่งสุดยอด ไปหาท่านที่ที่มันเหมาะ พอไปเจอคนเก่งเราก็ต้องเอาความเก่ง เอาความรู้ พยายามจะถาม พยายามจะซักไซ้ พยายามจะเรียนรู้เรียนแบบจากท่าน เห็นไหมครับ หนูเจอคนเก่ง เจอคนมีความสามารถเนี่ยมันสำคัญมาก เอาความรู้จากท่านมา ให้เสาะเสวนาคนดี ข้อที่สาม น้องออมเป็นเจ้าของร้านเนี่ยให้ตั้งตนถูกวิธี คนบางคนเนี่ยร้านทำเลดี คนแนะนำก็ดี ใช่ไหมครับ แต่ตัวเองไม่ดีอ่ะ ขี้เกียจ ขี้เหล้า ใช่ปะ บางทีมันก็งองแงงงอแง วันนี้โมโหอะไรก็ไม่เปิดร้าน แบบมัน มันไม่ต่อเนื่อง การตั้งตนไม่ถูกวิธีอะไร บางทีจะชั่งจะตวงจะวัดอะไรก็ไม่สว่างกระจ่างแจ้ง เห็นไหม ร้านค้าบางคนเนี่ยเข้าทีเดียวไม่เอาละ ฉันไม่ไปละ ใช่ไหมครับ กินหัวฉัน <laughs> ตวาดฉันเนี่ย บางทีไม่ซื่อสัตย์ไม่สุจริตอย่างเงี้ย มัน มันก็เป็นเครื่องวัดว่าคุณตั้งตนถูกวิธีไหม จริงใจไหม สุภาพเรียบร้อย เอาใจใส่คนอื่นแล้วว่า การตั้งตนของผู้บริหารเนี่ยก็เลยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก หนูมีธรรมมีความดี มีจิตเมตตาเนี่ย ความดีงามบางอย่างเขาบอกต่อนะ เฮ้ยร้านนี้เมตตาร้านนี้บรรยากาศดีร้านนี้ คนที่ขายเขาเป็นคนกตัญญูเขาน่ารัก สิ่งพวกเนี้ยหนูก็ต้องสร้างตนให้ถูกวิธี และสุดท้ายอะล้อสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่ามีทุนดีเตรียมไว้เป็นเรื่องปุพเพกตปุญญาตา หลวงพี่ให้ดูรถสี่ สี่ล้อใช่ไหม ยางแบนไปข้างมันก็ไปยากแล้วนะ ล้อแบนนี้มันแทบจะแบบว่าโหหมุนยากเคลื่อนยาก หนูมีอะไรบ้างสิก็เลือกถิ่นที่อยู่ให้เหมาะ เสาะเสวนาคนดี ตั้งตนให้ถูกวิธี มีทุนดีเตรียมไว้ ทุนดีเปล่าตอนนี้เรามีอะไรบ้าง ไม่ใช่เงินนะ อุปกรณ์เราก็ดี ร่างกายเราแข็งแรงดี เรามีความรู้ความสามารถดี เรามีผู้ร่วมงานดี เรามีสิ่งดีๆเนี่ย คุณพ่อคุณแม่สนับสนุน ทุนความดีพวกนี้มันต้องทำทุกวัน ต้องสร้างสมทุกวัน ถ้าเมื่อวานขี้เกียจมันก็สร้างสมไปให้วันพรุ่งนี้อาจจะขี้เกียจ ขี้เกียจ แต่ถ้าเกิดเราทุนที่เราเตรียมพร้อม เรามีความสามารถในการจัดสรรหาอะไรดีๆ อันนี้มันจะทำให้ให้ล้อที่มันจะหมุนไปสู่ความเจริญเนี่ยมันไปชิว หลวงพี่เนี่ยถูกเตือนถูกบอกกันตลอดว่าล้อของเรายางอันไหนแบน เราอยู่ถิ่นที่เหมาะ เราเสาะเสวนาคนดี เราตั้งตนถูกวิถี และเรามีทุนดีเตรียมไว้นะ ปฏิรูปเทสวาสะ สัพปุริโสสังเสวะ ถ้าเป็นธรรมะนิดนึง อัตตสัมมาปณินิปณิทิจะ และสุดท้ายปุพเพกตปุญญาตา หลวงพี่อยากให้น้องออม อยากให้ทุกคนพ่ออเนกด้วย ลองสำรวจดูว่าวันนี้เราจะหมุนร้านของเราเนี่ย ให้มันเป็นร้านที่ไปสู่ความเจริญ เรียกว่าจักรสี่ จักรสี่คือล้อที่มุ่งไปสู่ความเจริญของชีวิต วันนี้เรามีอะไรที่เป็นยางแบนไหม สักล้อหนึ่งก็ไม่ดี เราพยายามเติมลมให้มันเหมาะสม แล้วหมุนเราเคลื่อนร้านไปให้เต็มที่ ขอเป็นกำลังใจให้น้องออมแล้วก็พ่ออเนกนะ หลวงพี่มาจากพังงาอาศัยให้คนขับรถมาเพื่อที่จะมากิจนิมนต์วันเนี้ย เดี๋ยวก็ต้องเดินทางกลับเลย หลวงพี่ก็ต้องไป ไปพัฒนาตัวเองไปทำล้อของตัวเองให้เป็นล้อที่สมบูรณ์สี่อย่าง หลวงพี่ไปอยู่พังงา หลวงพี่ไม่เคยเจออาหารแบบนี้หรอก <laughs> เนี่ย หลวงพี่ดีใจประทับใจที่ทุกคนให้ความเอาใจใส่ หลวงพี่อยากจะไปประพฤติปฏิบัติไปตั้งตนไปดูแลสถานที่ให้วัดนะ ถ้ามีโอกาส ถ้าพวกเราผ่านภูเก็ตพังงาก็แวะเยี่ยมแวะหากันได้ วันนี้อยากให้น้องออมมีกำลังใจนะ เข้มแข็งอดทนใจสู้ เราทำร้านของเราเรียกว่า วันวันเปิดร้านเนี่ยมันไม่สำคัญเท่ากับวันเตรียมเปิดอ่ะ <laughs> เข้าใจเลยว่าก่อนที่มันจะมีอะไรทุกอย่างเนี่ยมันมันเหนื่อยมันผ่านกระบวนการการคิดผ่านอะไรที่เราต้องต่อสู้ดิ้นรนจนมันสำเร็จขึ้นมาได้นะ อ่ะฉันขอปรบมือให้กับทางไกลที่เธอก้าว ขอชื่นชมทุกเรื่องราวทุกครั้งคราวที่ผ่านมา ขอแสดงความยินดีทั้งวันนี้และวันหน้า ความสำเร็จที่ได้มาด้วยคุณค่าของเธอเอง ขอแสดงความชื่นชม แม้เคยล้มถูกข่มเหง แต่ทุกครั้งลุกขึ้นเอง ไม่เคยเกรงต่อสิ่งใด ฉันเห็นเธออดทน ฉันเห็นเธออดทน ไม่สับสนและหวั่นไหว และฉันรู้เธอตั้งใจ จึงทำให้เธอได้ดี ขอเป็นกำลังใจให้น้องออมคุณพ่ออเนก ครอบครัวที่รักทุกท่านญาติมิตรที่มางานวันนี้นะ มาเปิดร้านมาเป็นกำลังใจ ก็ขอให้ร้านกาแฟของหนูเนี่ยของทุกๆคน จงเป็นร้านที่ ขายดีนะ มีกิจการมั่นคงร่ำรวย แล้วก็ อยากจะให้คนที่มาที่ร้านเนี่ยได้รับสิ่งดีๆ ได้รับการบริการที่ดี ได้รับความสุขนะ ที่มันมีคุณค่ามากกว่ารสชาติของกาแฟ อยากให้มองลูกค้าทุกคนเป็นลูกค้าที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่เป็นลูกค้าเล็กๆนะ ขอให้ ชีวิตของทุกๆท่านที่มาร่วมงานวันนี้มีกำลังกายเข้มแข็ง มีจิตใจเบิกบาน มีผิวพรรณผ่องใส มีสติ มีปัญญา มีความสามารถ ประกอบกิจหน้าที่การงานใดๆ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองงอกงาม พบเจอแต่สิ่งที่ดีตลอดไป สิ้นกาลนานเทอญ เดี๋ยวเรา รับพรแล้วก็รับน้ำมนต์เลยนะ ตั้งใจกรวดน้ำครับ
เอาเอาเอาตรงเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังก็ดี